นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวว่าเธอเปลี่ยนไป ส่งเสียงคนที่จำเพลงเพลงนี้ได้หน่อยนะครับ เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวว่าเธอเปลี่ยนไป ที่เดินจับมือ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ โอ้ มีเพียงความเหงาที่เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย ไม่มีใครเลย จะมีใครใคร จะมีใครใครไหม มองเห็นความสำคัญ จับมือของฉันด้วยความเต็มใจ จะยอมให้ทุกทุกสิ่ง ที่ตัวฉันมี จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง จะมีใครใคร จะมีใคร หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรัก จะมีใครใคร ฉันที่มันธรรมดาไม่เข้าตาเหมือนใคร จะมีใครใครไหม บอกแต่ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน
เพลงนี้ยากสุดเลยกูบอก
จะเกิดอะไรพรุ่งนี้ฉันเองไม่รู้สักอย่าง ชีวิตมันมีตัวแปรหลากหลายเหลือเกิน จะออกไปเจอสิ่งใดเมื่อไรส่งผล ยังไง ไม่รู้อะไรรออยู่เลย แค่เราปล่อยมือกัน ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร ไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินเช่นไร ยิ่งฉันไม่รู้นี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุด ที่ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ให้ฉันเข้าใจทำวันนี้ฉันไร วันนี้ฉันรัก จะขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ ขอใช้ทุกวินาทีตรงนี้ ฉันขอใช้ลมหายใจ เพื่อเธอ แต่ละวันที่เราอยู่ด้วยกันจะทำมันให้เหมือน เหมือนวันสุดท้าย ไม่รู้ว่าฉัน จะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร ไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินฉันไร
ผมยังบอก กับทุกคนว่า ผมขอตัด เพลงออกได้ไหม ผมกลัวทุกคนจะ รู้สึก เบื่อกับมัน ยี่สิบปี จากคนที่ ผมไปที่ไหนก็ ไม่มีใครให้ความสำคัญ ยี่สิบปีที่ผมสมัครงานที่ไหนก็ไม่เคยมีใครเรียกตัวผม แต่เป็นยี่สิบปีที่ผมเดินทางมาถึง Impact ตรงนี้ได้ผมได้ร้องเพลงกับนักร้อง ระดับตำนาน ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ แต่ที่ผ่านมา ผมโคตรขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เลยครับ
สาเหตุหนึ่งที่ ผมไม่อยากให้พี่ป๊อปตัด เพลง ชุดนี้ออกไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เกือบครึ่งของเพลงเซตนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ผมทำงานเบื้องหลังมาก่อนนะครับ เสียงที่อยู่ในเพลงนี้ที่เป็นเสียงคอรัสคือเสียงของผมนะครับ ผม อยากให้ อยากให้มันร้องเพลงนี้ทุกคนฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมจะคอย support พี่ชายคนนี้ตลอดไปนะครับ จบมันสวยๆไหมเพื่อน
ฉันไม่รู้วันนี้ ฉันยังต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยังไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้เช่นไร จะขอทำทุกอย่าง เพื่อเธอ โอ๊ตปราโมทย์ประธานกระดวน
พี่ชายที่น่ารักของผมครับป๊อบปองกูลครับทุกคน ได้เวลาขอบคุณนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่ที่เราร้องนะครับจะมีภาพวาดของพวกเรานะครับ ภาพวาดทั้งหมดนะครับเป็น จากน้องๆศิลปินนะครับที่เป็นออทิสติกนะครับจากมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับสามารถติดตามนะครับแล้วก็อุดหนุนผลงานน้องๆได้นะครับได้ที่ Facebook นะครับ Art Story by Autistic Thai นะครับแล้วก็ Instagram ครับ Art Story underscore story ครับแล้วก็มีเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับสามารถอุดหนุนน้องๆได้นะครับน้องๆวันนี้ก็มาออกบูธด้วยนะครับน่ารักมากๆนะครับเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับทุกคน
ครับผม สวยงามมากครับ แล้วก็คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ
ผมนะครับอยากให้ทุกคนตบมือแล้วก็ กรี๊ดดังๆให้กับป๊อบปองกูลนะครับพี่ชายที่รักของผมเสมอครับ
แล้วก็ สิ่งสำคัญที่จะพูดถึงน้องชายคนนี้คือนอกจากที่เขาจะเป็นน้องชายผม เป็น partner ในการเล่นคอนเสิร์ตแล้ว จริงๆเขามีหลาย part ที่เป็นไอดอลของผมนะ หลายครั้งที่ผมคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็คิดว่า ถ้าเป็นไอโอ๊ตมันจะทำยังไงวะ หลายครั้งมากๆ เพราะฉะนั้น
สัตว์เดี๋ยวกูร้องไห้
เช่นวิธีการเอาตัวรอดจากปัญหาที่เขาเจอนะครับ มากมาย เป็นไงดีขึ้นยัง
ไอสัตว์น้ำตากูกลับเลย โอ้
ผมว่ามันจะมีหนึ่งเพลงครับ หนึ่งเพลงง่ายๆแทนความรู้สึกของพวกเราในวันนี้ แทนความรู้สึกของพวกเราที่มีต่อพวกคุณทุกคน ตรงนี้ด้วยนะครับ
นาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน แค่เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ผมฝากน้องๆรุ่นหลังๆของพวกเราด้วยนะฮะ วันนี้ที่เรามากัน แขกรับเชิญพวกเรา รุ่นน้องพวกเราแทบจะทั้งหมด คุณเห็นพลังของพวกเราแล้ว คุณเห็นพลังของพวกเขากันหมดแล้ว เห็นพลังที่มันเกิดขึ้นกับ เพลงของพวกเราที่มันเกิดขึ้น การทำงานของพวกเขาที่มันเกิดขึ้น ฝากสนับสนุนพวกเขากันด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ เหมือนมึงกับกูตายไปแล้วเลย
เฟรมคู่เฟรมคู่
อ่ะมึงลองหันหน้าไปดิ ถ้าขึ้น อาร์ ไอ พี ตรงกลางคือจบ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้ง กันไม่ทิ้งกันหากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน แค่เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตล ลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนายร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป